มาจ้า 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 ลูกชิ้นร้อนๆไม้ละสิบบาทนะจ๊ะ โอ้ฮอทดอก มาถ่ายลงวิดีโอเซอร์ดอกจ้ะ จริงๆแล้วจักสิกินเป็นหรือว่าเป็นดอกนะจ๊ะเนาะ ซื้อมาถ่ายคลิปเฉยๆ เพื่อมีการบ้านส่งพี่มาร์กนะจ๊ะ แต่ว่าลองกินดูสักหน่อยนะจ๊ะว่าอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะ หาคอนเทนต์ก็ได้ซื้อลูกชิ้นเด้อบาทนี่ ซื้อลูกชิ้นมากินเป็นคอนเทนต์ <laughs> แต่อยากหัวว่าจ้ะ อีหลีเลยจ้ะข้อยกินบ่เป็นอีหลีเด้อข้อยกินเป็นแต่อันอีหยังก็ตำบักหุ่งส้มตำเนี่ยขาดไม่ได้นะจ๊ะ กินทุกวันก็ได้นะจ๊ะ อืม
หล่อดาราเกาหลีหรือเปล่า โลกใบที่สองของเขาคืออะไรคะ อะไรนะ
ว่าไปแล้วก็กินเป็นอยู่ดอกจ้ะแต่ว่ายังไม่ชอบนะนะ
คือชู้คือเมียน้อยคือผัวน้อย คือมือที่สาม
กินได้นิดหน่อย
อันนี้คือคำว่าโลกใบที่สอง จริงๆจะไม่ชอบใช้คำนี้เพราะมันดูตอแหลค่ะไอ้คำว่าโลก